สวัสดีค่ะ วันนี้ซ้อแอนมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้อยากให้เพื่อนๆมารู้จักกับ Isuzu MU-X นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.9 Ultimate นะคะ ตัวรุ่นท็อปเลย แล้วก็เอาให้ดูโดยรวมก่อนนะคะว่ารถเขาสวยไงทำไมวันนี้ถึงเลือก วันนี้ทำไมถึงเลือกคันนี้มาให้เพื่อนๆรู้จักกัน เพราะว่าคันนี้น่ะเอาจริงๆเลยอ่ะแอนเป็นคนชอบรถ SUV เพราะมีความรู้สึกว่าเราสามารถใช้งานรถได้อย่างเต็มที่ ใช้ได้กับตัวเองก็ได้ ใช้แบบใช้ทำงานทุกวันก็ได้ ใช้ที่จะแบบเอาไปท่องเที่ยวเดินทาง มันก็สะดวก แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยจะสะดวกมาก เพราะว่าเวลาที่เราเก็บสัมภาระหรือว่าเราเดินทางไปเที่ยวต่างๆเนี่ย การเดินทางเนี่ยถ้ารถคันนี้มันจะเอาอยู่เลยนะคะคันนี้เดี๋ยวแอนอยากให้ดูโดยรวมของรถคันนี้ก่อนว่าเป็นไงบ้าง รถคันนี้ก็มีความพิเศษตรงที่มีกล้องหน้ารถนะคะอันนี้จะมีกล้องหน้ารถ ค่ะ โอเค มีกล้องหน้ารถนะนี้คราวนี้เดี๋ยวเราแพนไปดูด้านข้างกันนะคะ ความสวยงามความโอโถงก็คือไซส์ประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าผู้หญิงขึ้นไปได้ไหมง่ายๆเลย เดี๋ยวแอนเปิดให้ดู เนี่ยคือมันจะค่อนข้างสะดวกเลยเวลาเรานั่งอะไรเงี้ยห้องโดยสารก็สะดวกมาก อันนี้ส่วนของคนที่จะนั่งไปกับเราเนาะ ลูก คุณพ่อคุณแม่หรือจะพาแฟนไปเที่ยว อันนี้คือสะดวกมาก อันนี้คือ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมด้านคนขับ ด้านหลังนี่กว้างมาก ด้านหลังเป็นอันนี้ เป็นมือปรับนะคะ แต่ว่าด้านหน้าเบาะคู่หน้าทั้งสองอัน เป็นระบบไฟฟ้าทั้งสองอันนะคะ เป็นทั้งสองตำแหน่งเลยเดี๋ยวแอนเปิดให้ดูเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ด้านทั้งสอง ด้านคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นระบบไฟฟ้านะ แต่แอนติดที่จะลากเขาขึ้นมานิดนึง ช่วยขึ้นหน่อยได้ไหม โอเค นี่นะคะ คราวนี้ อันนี้นะคะเบาะอันนี้นี่เวลาเราจะเอาดึงลงก็คืออย่างนี้เลยง่าย ๆนะคะเผื่อที่เราต้องการจะได้พื้นที่เก็บของด้านหลัง มากขึ้นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ผู้หญิงก็สามารถใช้งานรถคันนี้ได้เลย สามารถใช้ได้คนเดียวได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้คุณผู้ชาย มาช่วยเรานะคะ อันนี้แบบนี้ได้เลยเบาะตรงนั้นก็เอาลงง่ายๆเดี๋ยวทำให้ดู นะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสาร ไม่ใช่เพิ่มด้านหลังพูดต้องบอกว่าด้านหลังไม่ใช่ห้องโดยสาร ตรงนี้บริเวณนี้ที่เราจะเก็บของเผื่อใครมีสัมภาระที่เยอะขึ้น อยากเก็บของมากขึ้นก็คือทำแบบนี้ ด้านนั้นก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ ทั้งสองด้าน ให้ดูความ สนุกสนานของผู้หญิงใช้รถแบบนี้คนเดียวนะคะมันก็จะมีความสนุกสนานนิดนึงอยู่เราปิดสวยๆลงไปให้เขาทำงานนุ่มๆสบายๆนะคะเพราะว่าด้านหลังเขาเป็นแบบไฟฟ้าอยู่แล้วเราไม่ต้องใช้พลังมาก สำหรับคันนี้นะคะคราวนี้เดี๋ยวแอนมีออปชั่นพิเศษสำหรับรถคันนี้รถคันนี้เนี่ยตัวด้วยตัว MU-X เนี่ยตัวนี้นะคะเราสามารถสั่งสตาร์ทรถ ด้วยรีโมทคอนโทรลได้เลยเดี๋ยวแอนทำให้ดูเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆจะได้ยินเสียงสตาร์ทรถ ค่ะ ถามว่าดียังไงดีก็คือว่าในกรณีที่รถเราร้อนใช่ไหมคะ เราอยากปรับอุณหภูมิก่อนที่เราจะเข้ารถเนี่ย เราสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งอยู่ในนั้น แล้วถามว่าอย่างนี้มีคนมาขโมยเลยได้ไหมเปิดเลยได้ไหมเดี๋ยวมีคนมาขโมยจอดรถทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไง อ่ะมันล็อกค่ะมันเป็นระบบที่ล็อกอยู่แล้วเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะการขโมยรถต่างๆจะไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้ารถของเราเราต้อง unlock ก่อนค่ะเดี๋ยวแอนจะปิดนะคะแอนจะเปิดให้นะ unlock ระบบเขาจะปิดอัตโนมัติจากที่เราสตาร์ทไว้นะคะคราวนี้เราก็ ขึ้นรถ ใช้งานได้ตามปกตินี่เลยค่ะขึ้นมาเลยคราวนี้มาดูด้านคนขับค่ะแบบนี้ อ่ะ สำหรับแอนนี่คือโอเคมากเพราะแอนเป็นคนขับรถแบบนี้อยู่แล้วจริงๆเป็นคนชอบลุยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือ นี่ค่ะขับง่ายมากเลยทัศนวิสัยดีมากเพราะว่ารถค่อนข้างสูงแล้วอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใหญ่ ห้องโดยสารนั่งสบายมากโอโถงแล้วก็ อุปกรณ์ ที่มันจำเป็นทุกอย่างมีอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วให้กล้องเข้ามาแพนตรงระบบของหน้าตัวพวงมาลัยแล้วกันนะคะก็จะมีรายละเอียดตามนี้เพราะว่าจะมีค่อนข้างเยอะอยู่ นะคะ สำหรับ ตัว Airbag ก็มีค่อนข้างเยอะมีหลายจุดเลยมีตัวนี้นะคะมีตัวนี้และตัวนี้มี side airbag ด้วยด้านหลังก็มีนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกที่นั่งนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ดังนั้นวันนี้แอนขอจบรีวิวตัว MU-X ตัวนี้แต่เพียงเท่านี้แต่ว่าก่อนจบกันนะคะปกติราคาตัวนี้อันนี้ต้องพูดถึงไมล์ก่อนไมล์ค่อนข้างน้อยเป็นรถปี21ไมล์อยู่ประมาณ 50,000 เศษๆไม่ถึง 60,000 ก็คือเฉลี่ยเนี่ยประมาณไม่เกิน 20,000 ต่อปีเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะไมล์ค่อนข้างดีมากอะเรียกว่าใช้งานน้อยนะคะแล้วก็ราคาปกติเนี่ยราคาหน้าร้านเราจะอยู่ที่ 1,180,000 วันนี้ถ้าคุณบอกว่ามาจากรีวิวของซ้อแอนอะแอนลดให้เลยบอกใจแอดมินเลยลดไปเลย 80,000 นะคะ โอเคยังไงก็ฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนหน่อยแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาดูมาชมรถที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะอาจจะไม่ใช่แค่ Isuzu MU-X ตัวนี้มีอีกหลายๆรถที่อยากให้คุณได้มาลองเยี่ยมชมกันดูนะคะที่นี่ส่งมอบแต่สิ่งที่ดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ